อ่าเขาเขาชอบเขาชอบผมฮะ
โคตรเก่งอะเดินแบบ โอ้โหแบบดูดิเขาเดินแบบรีวิวรีวิวไม่แบบไม่รอเลยนะ
ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาหาอู่ตะเภานะเขาเรียกกันอู่ตะเภานะครับผม ซึ่งเราหลงทางไปสักเกือบยี่สิบนาทีแล้วอุ๊ย อันนี้ก็เจอเจอแล้วนะก็เลยเดินมานะครับ ก็ดูครับสมาชิก ชักธงโลกกันมาเลย วันนี้อากาศร้อนนะ
พี่ตั้ม วัดทองที่พี่ตั้มบอกบอกจะพาเหม็นมาไงจนสุดท้ายได้มาจริงๆแล้ว
ปอนก็เยอะอยู่
คิดถูกแล้ววันนั้นที่เราไม่แวะพี่ต้นพี่ตั้ม
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผม
เฮ้ยเช็คคนด้วยนะมาครบเปล่า เช็คคนด้วยนะ
นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย
มีใครเกินมาเปล่า
นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งนะเป็นโบราณวัตถุ ผมว่าที่นี่แบบน่าจะเป็นชุมชนค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ
เออ ใหญ่ใหญ่
อันนั้นก็ขาลุยวัดร้างตั้งแต่เด็กเลยนะครับของพี่ออสนะ ซึ่งแกเขียน บทความลงในศิลปวัฒนธรรมนะ
อีกหน่อยลูกของนนท์ก็ได้มาเดินนะฮะ
<laughs> ลูกผมก็ดูท่าแล้วจะชอบอยู่เหมือนกัน อ่าเจ้าชู้ลูกไปเดินเลยนำไปครับ อ่ามามานี่เดี๋ยวเดินให้อ่ะ ไป
โอ้โหฝุ่นตลบ
ธรรมดามีเลยอ้าวใจเย็น อาจจะกระเทือนนิดหน่อยนะครับเพราะอยู่ในป่าแล้วก็ ไม่ค่อยสะดวกกับเส้นทางในการเดินนะครับ ก็พยายามตั้งกันสั่นไว้ค่อนข้างที่จะ สุดแล้ว
โหหน้าศึกษาเต็มไปหมด
ธรรมชาติเลยเออ ไปได้ไหมอ่า โอเค ตอนนี้ก็เราถึงที่ที่เรียกกันว่าอู่ตะเภานะบนเนินนะครับผมด้านหลัง นี้เราก็จะเจอพวก ชิ้นส่วนของอ่าอิฐโคกของอิฐแล้วก็กระเบื้องกระเบื้องอ่าหลังคานะครับผม แล้วก็จะมี โอ้อย่างเยอะๆอยู่ครับ โบราณวัตถุที่มันแตกกระจายอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย
อยู่ห้องเย็นๆก็ไม่อยู่
อยู่ตากแอร์กันเย็นไม่พอนะฮะ <laughs> ถ้าอยากลำบากก็มากับพวกผมเนี่ย ตรงนี้เป็นโคกสูงขึ้นไปนะน่าจะเป็นสถานที่ตั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันจะเป็นเนินรอบเลยครับ
อ่านี่คือบรรยากาศภายในภายทั้งหมดนะ
โอเค วัดอู่ตะเภานะครับมาถึงแล้ว
ชื่อวัดอู่ตะเภานะครับไม่ใช่สนามบินอู่ตะเภานะ วันนี้ก็สมาชิกก็นั่งพักกันอยู่นะไม่ไหวร้อนอากาศแล้วก็หิวน้ำกันด้วย
แต่อู่ตะเภานี่มันเป็นชื่อเมืองโบราณเหมือนกันนะ
ดูครับ ตรงนี้เป็นเนินขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโคกเจดีย์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าครูโอนะครับได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะ อากาศร้อนมากขอขอต้องขออนุญาตนะครับพอดีว่าไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดอ่าผ้ากันปิดจมูกนะ โควิดไม่กลัวครับกลัวฝุ่นเข้าตายฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ยืนอยู่บนเจโคกเจดีหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเรา ค้นพบโบราณวัตถุจำนวนมากนะเนี่ยอันนี้ แล้วก็จะมีหลุมขุดค้นนะ เนี่ยหลุมใหญ่มากเลย
อันนี้อิฐแขกป่ะ
ตรงนี้ชื่อว่าวัดอู่ตะเภานะครับ
เนี่ยใช่ไหมฮะ แกลบหรือเปล่าฮะ
อันนี้มันจะคล้ายอะไรนะทวา
ทวา
อะไรอยู่
เออ
นอน
ดูว่ามีเม็ดอะไรอยู่ด้วยใช่ไหม
เปอร์เซีย เลขาคณิตเนี่ย
โอ้หายากอยู่นะมาเจอแถวนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
เลขาคณิตใช่ เปอร์เซียเปอร์เซีย
อิหร่าน
อ่าเปอร์เซียอิหร่านนั่นแหละ
นะฮะนะ
อิหร่าน
อ่าเนี่ย พวกเป็นรอยรอยเปลือกข้าว
หายาก พี่เคยเห็นแบบเต็มแบบเต็มอยู่
เนี่ยรอยเปลือกข้าว
แบบเนี้ย
สวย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 
อย่างเงี้ย
เปอร์เซีย
อิฐแกลบ
ในพิพิธภัณฑ์ก็มีใช่ปะ
อิฐเก่าสมัย
ใช่
แต่ที่มันสมบูรณ์
ทวารวดี
เห็นแบบประมาณเนี้ย
อ่านี่เราเจอของ
มันอยู่ที่
มีการ
ยุค
หมู่บ้าน
ใช้ซ้ำ
ทวารนะ
ฮอลันดา
ซ้อนนะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็อาจจะเป็น
ฮอลันดา
แป๊บนึงเขาคุยกันอยู่
โครง อันนี้ก็เป็นแบบ
เนี่ย
ทวารนะแต่ก็อย่างว่าคือ
นี่ไงยังมี
ร้อนนะดิเออลืมเอาหมวกนี่มา
มีการ มันก็คือเรียกรีโนเวทนะ มีการนำมาใช้ใหม่เหมือน
ยกย้ายมา
อ่า
กัน
เดี๋ยวถือไปดิยิ้ม
เก็บใช่ไหมอ่าโอเคมามามา
ตรงนี้ชื่อวัดอ่าอู่ตะเภานะครับ
วัดอุตภเปายิ้มถือไว้
อู่ตะเภา
สนามบิน
อยู่อ่าเราอยู่ตรงบางปะหันนะครับผม
โอเคหนึ่งสองสามอันนี้เหนื่อย
อ่า
โอ้โหสมสม
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเปอร์เซียนะฮะเป็นเป็นอ่าลาย
สมกับลุยวัดลุยวัดแล้วจริงๆยากจริง
อันนี้คือสภาพยิ้มนะ
เลขาคณิต อันนี้ลายนี้เคยไปเห็นที่หมู่บ้านฮอลันดา
จะให้ดูตั้งแต่เช้าเลย ป๊าดนี่ครับ
เป็นลายใหม่นะครับ
ลายใหม่นะเสื้อผ้าตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ
มันจะเป็นรูป
เหงื่อ
เรียกกัน
เลขาคณิต
ท่วมเลย
เรียกกัน
หายาก
ครับเปิดซับ
ง่ายๆครับทุกคน
อันนี้หายาก
ในอ่ะ
มีหมด
ไม่ค่อยมีแล้ว
ดูดิ
เนี่ยวันนี้จะออกแล้ว
หญ้าเต็มเลย
ไม่ยกเว้นไม่ไม่ยกเว้น
อันนี้
นี่
กระทั่ง
กะใส่ชุด
เป็นรอยเผาเนี่ย
ผมนะครับผม
หมดแล้วเลย
เผา
รอยเผา
เขาลืม
ก็อาจจะคล้ายกับที่ผมบอกที่วัดพุทธไทยสวรรค์แหละเผาเอาพระเผา
คือมันอยู่มันอยู่ด้านใต้
เป็นทฤษฎีหนึ่งใช่ไหมครับที่
หลอมพระกัน
นี่เผาเผาจนจนเป็น
พวก ของสวน
ใช่
น้ำ
ภูเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เลยเนี่ย
อันนี้อันนี้
สำนักสามเขาขุดเจอ
อันนี้เขาไม่ได้เผาครับ เขาเผาตั้งแต่ตอนเป็นเตา
เฮ้ยแต่บ้านผมเจอเยอะเลยยิ่งเยอะเจอเยอะมากเลย
คือเริ่มต้นเผาเขาก็ขนเอาอิฐมาเหมือนมาปูพื้นทำเป็นบ่อเนี่ยครับแล้ว
อ่า
แปลว่าเขามีเวลามากเลยนะตอนนั้นนะแบบ
ก็สุมไฟเผา อ่าใช่โอ้
ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เป็นพื้นบ่อหรือเปล่าก็คงจะเป็นช่วงบ้านเมือง
ใช่ครับเศรษฐกิจมัน
สงบ
ร้อนไหม
อย่างนั้นนะครับมีวิธีเดียวว่าตรงอย่างเงี้ยแหละ
เห็นว่ามีทำกันจนต้องพระเจ้าตากต้นทำสัมปทานเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าห้ามกันไม่ได้แล้วนะ
อ่า
เผาแต่จริงๆไม่ใช่ มันจะมามันจะมาเป็นอย่างเงี้ยข้างนอกไม่ได้ คือมันเป็นอิฐแล้วคือเป็นอิฐเลย
มา
ตัวเนี้
ต่อให้เผา
มาตั้งแต่
ยอุณหภูมิมันแรงมากเลยนะ
มาตั้งแต่เตา
ก็คือก็คือหมายความว่ามันเผามาตั้งแต่เตาครับ
ใช่
เพียงแต่ว่าสมัยเนี้ยเราเรามีตัวเทอร์โมมิเตอร์วัด
ตัววัด
วัดว่าจะเอากี่พันองศา แต่สมัยก่อนอ่ะมันฟืนอัดอย่างเดียว
กะเอา ไอ้ก้นก้นก้นอาจจะ
แล้วมัน
ก
หลอม้ไปแล้วอะไรเงี้ย
นๆอาจจะหลอมจนเป็นเซรามิก
มันมันร้อนไม่ทั่วกันด้วยในเตาอะ
ร้อนไม่ทั่วกัน
โอเคครับไป
ไปวัดใต้ดิพี่
พอใส่ลมไปเยอะ
ลำบากกว่านี้อีก
อันนี้ก็เป็นเศษอิฐนะ บริเวณที่เรากำลังจะเดินทางออกกันนะครับ วัดนี้มีชื่อว่าวัดอะไรนะยิ้ม
อ่าวัดอู่ตะเภาครับ
วัดอู่ตะเภา ปรากฏในแผนที่มณฑลกรุงเก่าด้วยนะ ชื่อชื่อไอ้วัดเนี้ย
เป็นที่ยาวๆกว้างๆกันนะ
ใช่ใช่ เยอะมากนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นเนินขึ้นไปเห็นไหม
เป็นอู่สำจะเป็นอู่สำเภาได้ไหม
น่าจะเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้
นะ คำว่าตะเภานี่มันคืออะไรในนิยาย
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวนี้เราเดินทางออกแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นเดินทาง
ให้ผมเดามาจากสำเภา
สำเภานะ
ไปที่อื่นกันต่อนะครับ
คิดง่ายๆอะนะ
อืม ชอบเพี้ยนอยู่แล้วนะชื่อนี้
อย่าไปคิดลึกมาก
เมื่อกี้พี่อมศักดิ์ว่าว่ายังไงจะถามลุงว่าอะไรนะ
ก็คือแถวเนี้ยครับลุงมันมีคลองเชื่อมไหมคลองเก่าครับ
เออตอนนี้เป็นแม่น้ำ
คลองที่มาทางมามาเข้าวัดตรงเนี้ยครับมีไหม
เมื่อก่อนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ
สมัยก่อนมีไหม
มีมีมี
มีใช่ไหมครับ
มีมัน แต่ข้าก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็อายุก็ประมาณยังเล็กมากอะเล็กอะ
แต่ไอ้ที่ขุดบ่อนี่เขามาขุดกันที่หลังใช่ไหมครับ
อ๋อขายหน้าดินกัน
อืมเปิดหน้าดินกัน
อ๋อขายหน้าดินก็ขุดเป็นบ่อใช่ไหม
อ่าที่เดินไปก็ขายหน้าดินอย่างนั้นเนี่ย
ถึงเป็นบ่อกันหมดเลยอ๋อ
มันเป็นที่โฉนดเหรอครับลุงตรงนี้
อ่า นี่
อ๋อที่โฉนด
ทั้งหมดมาหกสิบไร่สองงานหกสิบตารางวา
รวมรวมวัดด้วยไหม
เฮ้ยไหน
วัดไม่เกี่ยว
หักวัดออกใช่ไหมครับ
อ่าวัดรู้สึกว่าจะมีสี่ไร่
เฉพาะพื้นที่
อ๋อกันไว้
วัดวัดวัดที่ที่ไปเนี่ยประมาณสี่ไร่ สี่ไร่สี่ไร่แบบกว่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ๋อมันเคยมีมีลำรางเหมือนคลองอะไรเงี้ย
ลำรางเก่า
อ้าวมีมันก็มีเป็นคลองเล็ก
ไอตัวเล็ก เชื่อมเชื่อมจากไอ้คลองโพสามต้นใช่ไหมครับลุง
ๆอ่าเชื่อมกันติดต่อ
อืม มันก็ไปออกไอ้เส้นลพบุรีสายใหม่นี่ใช่ไหม
เออเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อมันก็พาตรงนี้เลย
ผ่า
อืม ถ้างั้นก็บริก็ง่ายๆแล้ว ชุมชนโบราณใหญ่ๆเลยอยู่ในนี้เอง
ใหญ่ครับ
สมแล้วที่ชื่ออู่ตะเภา
<laughs> นี่วัดอุตภเปา
อู่ตะเภาแต่ก่อนมันมีเหลือของไหมครับแต่ก่อน
เมื่อก่อนนั้นนะวัดที่ไปน่ะ เขาได้ของกันเยอะ
วัดทองอ๋อ
วัดทองเนี่ยนะครับ
ของดีทางนั้นนะเดี๋ยวนี้ราคามันก็รู้กี่ล้าน
วัดทองอ๋อ
อืม
ได้แบบไหนบ้างครับ
อันนี้ทางการเก็บไปครับ
พระอู่ทองมั่งพระเป็นพระในกรุอะ
วิทยาตอนต้น
พระบูชาในวัดนั่นที่ไปอะเนี่ย
อ่ะไปหยิบน้ำมา กินน้ำไหม อ่ะ เดี๋ยวดินให้ครับ
พระกุมาพระ
เขาเรียกอู่ทองวัดทองกันเนี่ย
พระกุอะไรขึ้นลุงรู้ไหมครับ
เอาไหมน้ำไหม
โอ้พ่อข้าก็ได้เยอะ
อยากกินไหม เดี๋ยวเอาให้
พระวัดนั้นน่ะ
อืม
พ่อข้าได้เยอะ
อ่ะเปิด
มันมีน้ำประปาอยู่
ครึ่งถุงปุ๋ยกันแหละ
ใช่ไหม
ตอนนี้ว่าคนสมัยก่อนน่ะก็เห็นพระดีๆก็กินเหล้าอะไรกันมั่งขายกันมั่งอะไรกันมั่งเลยหมด
อันนี้พระเครื่องหรือว่าอะไร
อืม
แหมอู่ทองวัดทองก็เรียกอู่ทองวัดทองนั่นแหละเพราะนั้นพระพระวัดเนี้ยดัง แต่พี่ชายยังอยู่ทุกวันยังมีอยู่สององค์องค์ละองค์ทองวัดนี่แน่ ก็ให้สองล้านยังไม่ขายเลย
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องแปลกๆบ้างไหมลุง
ฮะ
มีเรื่องแปลกๆบ้างปะ
มีเยอะ
เยอะ
เคยไงมาเมืองลับแลนะ
ก็วันนั้น วันนั้นถามยาย
ตรงไผ่นั่นแหละ
ยายบอกว่าเป็นเมืองลับแลใช่ไหมครับ
เป็นเมืองลับแล เขาเจอก็ วันดีคืนดีจะได้ยินเสียงพระตะโพน ที่นั่นแหละ
ปีปีพาดอะนะ
อืม
มีพระตะโพนนั่นแหละเมืองลับแลเขา
อ่า โทษนะครับกินน้ำแล้ว
มี เพราะในสระนั่นมาก่อนนั้นน่ะเขาลักขโมยไฟกันมาเขาเอามาซ่อนในสระนั่นน่ะที่เห็นนั่นน่ะ
ครับ อ๋อ
เออ
โอ้แสดงว่าสระนี้ก็หลายสิบปีไปแล้วเนี่ย
เออเมื่อก่อนนั้นพี่ชายเขาเช่าอยู่ ตอนนี้เขาตายไปแล้วเขาก็เลิกเช่า
อืม
อ้าวก่อนนั้นน้ำมันท่วมทุกปีน้ำมันขังก็มีปลาในสระ ข้าตัวเล็กๆขนาดเนี้ยไปจับปลาอย่างนี้
อืม
แสดงว่านานแล้ว
ตรงไผ่นั่นแหละ
นานมาก
เนี่ย
ห้าสิบหกสิบปีได้มั้ง <chuckles>
โอ้โหเยอะนาน
แล้วลุงลุงเคยได้ยินคำว่าไอ้ขนอนบางลางไหมครับแถวนี้
นี่ไม่รู้นะ
เคยได้ยินชื่อไหม
ไม่เคยอ่ะ
แสดงว่ามันคงจะหมดไปนานแล้วล่ะชื่อ
หมดไปแล้วครับ
หมดจากความรับรู้
หมดไปแล้วล่ะ
แต่ที่วัดนั่นน่ะตายเย็นต้องมีพระอีก ที่ไปมา
อืมก็ยังไม่ได้ขุดนะ
เพราะตรงนั้นเป็นโบสถ์ที่เห็นหินสูงสูงไหมนั่นแหละโบสถ์ล่ะ โบสถ์แต่ใต้ข้างล่างก็ต้องมีอีกแหละพระ
ก็แสดงว่าวัดวัดนี้มันใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ที่จะไปไปไม่หมด ใหญ่วัดทองก็ใหญ่เขาวัดทองใหญ่เขา
เพราะตอนนี้ก็ดูยากเพราะว่ามันเป็นขุดบ่อไปแล้วนะ
อ่า ก็หลานชายไม่เห็นมีอยู่องค์เนี่ยแต่มันไม่อยู่
ขึ้นทะเบียนยังยังใช่ไหมพี่
โอ้เสียดาย เขาได้ถ่ายรูปได้อะไร
มันอ่ะเป็นแล้ว
มันไป
ไว้ไหม
ขึ้นทะเบียนแล้ว
ทำงาน
ครับ
แต่ยังไม่ได้ขุดแต่
อืม
มันบอกนะก้อย
ก็ยัง
พระยังหลงอยู่อยู่องค์นึงนะ
อ๋อที่เขา
แต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
กรมศิลป์เอาไปแล้ว
หลานชาย ลูกลูกชายคนที่อยู่บ้าน
อ๋อก็คือหมายถึงพระยืนองค์นั้นหรือเปล่า
น่าจะองค์นั้น
แต่มันคงอยู่มันไปคุยอิฐมันคงจะไปเห็นก็
องค์ใหญ่ไหมครับลุง
แต่ผมบอกว่าเครื่องประมาณขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อ น่าจะเป็นพวกสำริดแล้วล่ะ
นั่นแหละพวกสำริดนั่นแหละ
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้เขาได้พระวันนี้ไปแล้วเงินหลาย
แล้วนอกจากวัดแถวนี้มันมีกลุ่มอื่นอีกไหมครับ ในละแวกเนี้ย
ก็ตรงนู้นวัดสิงห์ที่เห็นไหมวัดสิงห์ตรงนู้นอ่ะอ่าวัดสิงห์วัดสิงห์อ่ะ
อ๋อวัดสิงห์
อ
วัดสิงห์เนี่ยอ่าวัดสิงห์แล้วก็มาวัดทอง
ืม เชื่อมต่อกันหมดเลยวัดสิงห์ทอง
วัดทองแล้วมาวัดอู่ตะเภา
ริมถนนเลย
แล้วก็ไปวัด
ตะเภา
วัดสิงห์
ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อวัดสิงห์บ้างอ๋อโอเค
วัดตะโขนวัดอะไร เนี่ย
สิงห์ข้างถนน
นั่นแหละวัดสิงห์ข้างถนนนั่นแหละหลวงพ่อวัดสิงห์อ่ะ
อืม
ก็เป็นชุมชนดีๆนี่แหละสมัยก่อน
ชุมชนใหญ่
นี่แหละใหญ่
เพราะมันอีกนิดเดียวก็ปากประสบแล้วอะ
อ่าปากน้ำประสบ
วัดป่าฝ้าย
ป่าป่าฝ้าย
ปากฝ้ายก็ตรงนั้น
เพราะว่า ลูกสาวเพื่อนเขาเนี่ยเขามาเลี้ยงควายตอนนี้มันมันเย็นเข้าอ่ะไปเลี้ยงที่นั่นน่ะแหละ ตอนนี้มันก็หลับไป หลับไป ไอ้พ่อมาก็เอ๊ะลูกสาวกูไปไหนวะก็นอนฟังบ้าตะโพนอยู่นั่นแหละ
อืม
มันบอกกับพ่อ หนูเคลิ้มหลับไปหลับยาวเลยมีผ้าตะโพนมีคนลำนุ่นเป็นลำลำอ่ะ
ที่ตาย
อ่าสมัยก่อน
อืม
ได้ยินมันเคลิ้มไหมไงยิงผ้าราตะโพนไงตรงก็ไผ่นั่นแหละ
โอ้ฮะ
มาขับกล่อม
นั่นแหละพระยังมีอยู่ใต้นั่นแหละ
จมดิน
ดินไปหมดแล้ว
จมดินเพราะมันนาน
แล้ว กรมศิลป์ก็ประขุดไปละส่วนหนึ่งเอาไปส่วนหนึ่งแล้ว น่าจะเข้ามาสองรอบแล้ว
ไปอ่ะพี่ชายเขาเอามากองไว้ คนที่ตายเนี่ยเขาเช่าที่อยู่ปลูกข้าวโพดข้าวโพดปลูกอะไร
คือเอาอิฐมากองไว้นะครับ
นั่นแหละ
อ๋อที่เห็นสภาพพระตอนแรกที่อยู่โคนต้นไม้
นั่นแหละแกแกมันนะเอามากองกองไว้โคนต้นไม้นั่นแหละพี่ชายพี่ชาย เขาเช่าที่วัดอยู่ ปีละพันหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยนะเขาเช่า
ครับ
แต่นี้
ยืนทิ้งมาหลายปีแล้วใช่ไหม
ก็นั่นเนี่ยหลายปีก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่มีใครไปได้หรอก แล้วพี่ชายเขาก็ เห็นมันเกะกะเขาก็เอามากองไว้ที่เข้าไปแหละ